สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรวรรณ ตู้นิ่มนะคะ พยาบาลวิชาชีพประจำแผนกฉุกเฉินนะคะ วันนี้จะมาอบรมบรรยายเรื่อง Severe Sepsis และ Septic Shock นะคะ ดูความหมายของ Sepsis นะคะ Sepsis คือภาวะการติดเชื้อร่วมกับอาการที่แสดงถึงการตอบสนองของร่างกายต่อการอักเสบ หรือเรียกว่า Systemic Inflammatory Response Syndrome หรือ SIRS ผู้ป่วยต้องเข้าเกณฑ์ สอง ข้อขึ้นไปนะคะ ข้อ หนึ่ง อุณหภูมิกายมากกว่า สามสิบแปด องศา หรือน้อยกว่า สามสิบหก องศาเซลเซียส ข้อ สอง อัตราการเต้นของหัวใจมากกว่า เก้าสิบ ครั้งต่อนาที ข้อ สาม อัตราการหายใจมากกว่า ยี่สิบ ครั้งต่อนาที หรือมีค่า พี เอ ซี โอ ทู น้อยกว่า สามสิบสอง มิลลิเมตรประหลอด ข้อ สี่ มีเม็ดเลือดขาวมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน หรือน้อยกว่า สี่พัน หรือมีเม็ดเลือดขาวชนิด band form มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ การวินิจฉัยภาวะการติดเชื้อในกระแสเลือด ผู้ป่วยที่มีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดมีอาการที่แสดงหลากหลาย เช่น ไข้ หอบเหนื่อย ซึม สับสน ดังนั้นผู้ป่วยที่มีอาการดังกล่าวให้สงสัยภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด โดยมีเกณฑ์การวินิจฉัยดังนี้ หนึ่ง การซักประวัติการตรวจร่างกาย หรือผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการเบื้องต้น ที่เข้าได้กับภาวะติดเชื้อแบ่งได้เป็น Organ Specific Infection เช่น ทางเดินหายใจ ทางเดินปัสสาวะ ทางเดินอาหาร ระบบประสาท Systemic Infection กรณีไม่สามารถระบุอวัยวะที่มีการติดเชื้อ หรือมีการแสดงพร้อมกันหลายระบบ การประเมินคนไข้ที่ห้องฉุกเฉินแรกรับตรวจพบ การประเมินเครื่องมือนี้ใช้เรียกว่า Quick SOFA score มากกว่าหรือเท่ากับ สอง ขึ้นไป มี Systolic บี พี น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อย มิลลิเมตรประหลอด อัตราการหายใจมากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบสอง ครั้งต่อนาที หรือมีความรู้สึกตัวเปลี่ยนไป ในเบื้องต้นให้สงสัยภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด เริ่มต้นการรักษาใช้ หก Bundle of Care ที่ห้องฉุกเฉิน ภาวะ Severe Sepsis คือภาวะที่มีการติดเชื้อรุนแรง ร่วมกับมีการตอบสนองต่อการต้านอักเสบของร่างกาย และมีการทำงานของอวัยวะบางส่วนเสียระบบหนึ่ง หนึ่งระบบขึ้นไป ได้แก่ Acute lung injury Thrombocytopenia Alteration of consciousness Renal failure Heart failure หรือ Hypo Hyperperfusion มี Lactic acidosis Septic Shock คือภาวะ sepsis ที่มีความดันโลหิตต่ำร่วมด้วย แม้ว่าผู้ป่วยจะได้รับสารน้ำอย่างเพียงพอ รวมถึงผู้ที่ได้รับยากระตุ้นหัวใจด้วย ซึ่งในเด็กภาวะ septic shock จะรวมถึงการพบลักษณะเลือดไปเลี้ยงเนื้อเยื่อไม่เพียงพอ เช่น มีคาปา capillary refill time มากกว่า สอง วินาที ผิวหนังลาย ปัสสาวะลดลงหรือซึมลง Septic shock นะคะแบบแยกเป็นสองภาวะคือมี หนึ่ง Hypotension มี systolic บี พี น้อยกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด หรือค่า แมป น้อยกว่า หกสิบห้า มิลลิเมตรประหลอดในผู้ป่วยทั่วไป มี systolic บี พี ลดลงจาก baseline มากกว่า สี่สิบ มิลลิเมตรประหลอดในผู้ป่วยภาวะ hypertension ข้อ สอง Hypoperfusion ผิดปกติข้อใดข้อหนึ่งโดยไม่มีสาเหตุอื่น ระบบสมองมีภาวะซึม สับสน กระสับกระส่าย ระบบผิวหนังมีมือเท้าเย็น ตัวลาย และ Capillary Refilling Time มากกว่า สอง วินาที ระบบหายใจมีหายใจเหนื่อย ระบบหายใจล้มเหลว ไตมีปัสสาวะออกน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า ซีซี per kilo per hour ในเกณฑ์การวินิจฉัย Critical Criteria โดยต้องมีครบทั้ง สาม ข้อคือ หนึ่ง มีภาวะความดันโลหิตต่ำอย่างรุนแรงจนต้องอาศัยยา vasopressor เพื่อรักษาระดับ Mean Arterial Pressure ให้ได้มากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบห้า มิลลิเมตรประหลอด ข้อ สอง มีระดับ serum lactate level มากกว่า สอง ข้อ สาม ผู้ป่วยได้รับสารน้ำเบื้องต้นเพียงพอแล้ว อันนี้เป็นสไลด์สรุปภาวะ sepsis กับ septic shock นะคะ ดังดังสไลด์นะคะ ก็การรักษาผู้ป่วยติดเชื้อในกระแสเลือดที่ห้องฉุกเฉิน Bundle of Care for Sepsis at Emergency Room นะคะ แบ่งได้ดังนี้ข้อ หนึ่ง Hemo เจาะ Hemoculture สอง specimen พร้อมกันจากแขนข้างละ หนึ่ง specimen ข้อ สอง ให้ยาปฏิชีวนะทางหลอดเลือดดำที่ครอบคลุมเชื้อหลังเจาะ Hemoculture ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงแรก ข้อ สาม เปิดให้ ไอ วี เบอร์ สิบแปดถึงยี่สิบสอง อย่างน้อย สอง เส้น โดยให้สารน้ำอย่างน้อย หนึ่งจุดห้า ลิตรภายใน หนึ่ง ชั่วโมงแรก ข้อ สี่ ใส่สายสวนปัสสาวะและบันทึกปริมาณปัสสาวะต่อชั่วโมง ข้อ ห้า หลังได้สารน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรแล้ว ค่าแมปน้อยกว่า หกสิบห้า มิลลิเมตรประหลอด ให้แพทย์พิจารณาให้ยากระตุ้นความดันโลหิต โดยแนะนำความเข้มข้นที่เหมาะสำหรับ Peripheral Line ข้อ หก บันทึกข้อมูลลงในแบบบันทึก ต่อไปนะคะการ supportive treatment นะคะ แบ่งได้เป็น หนึ่ง Airway นะคะ หากผู้ป่วยมีอาการซึมมากต้อง maintain airway ด้วย endotracheal tube สอง Breathing หากมีภาวะ impending respiratory failure ไม่ว่าจะเป็น ventilator หรือ oxygenation fail ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ สาม Circulation ต้องทำให้ภาวะ hypotension hypoperfusion ดีขึ้นโดยเร็ว เพื่อป้องกันไม่ให้ organ dysfunction ตามมา โดยการทำ hemodynamic resuscitation อย่างถูกต้อง รวดเร็ว ให้บรรทุบรรลุเป้าหมายใน หก ชั่วโมง ข้อ สี่ Delivery Oxygen ระดับ hematocrit เพียงพอสามารถพาออกซิเจนไปสู่อวัยวะได้มากที่สุด การมอนิเตอร์ผู้ป่วยภาวะ sepsis นะคะ หนึ่ง สังเกตลักษณะการหายใจเร็ว สอง ดูแลให้ได้รับออกซิเจนและเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมกรณีเกิดภาวะ respiratory failure ข้อ สาม การประเมิน conscious ของผู้ป่วย ข้อ สี่ Record vital sign อย่างน้อยทุก สี่ ชั่วโมง ข้อ ห้า Record urine output ข้อ หก สังเกตอาการผิวลาย มือเท้าเย็น ข้อ เจ็ด ดูแลให้ได้รับ ไอ วี fluid ตามแผนการรักษา ข้อ แปด พิจารณาเจาะ Arterial Blood Gas และ Blood Lactate เพื่อดูความซีเวีย ค่ะ บรรยายเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเป็นแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ